สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการคืนวันเสาร์นะครับผม Z Night นะครับเป็นรายการที่เกี่ยวกับวาไรตี้หนัง
ใช่เพลง
เพลง
ทุกอย่างที่เป็นแบบบันเทิงอย่างเงี้ยเราไปหมดเลย
ตี 1:10 นถึงตี 1:35 นทางททบ 5 แห่งนี้นะครับ
ใช่เลย
เจอกับน้องพิมพ์
แล้วก็พี่อาร์ต
พี่อาร์ตนะครับผม
พี่อาร์ต
ครับผมเราสองพิธีกรประจำรายการนี้ ส่วนวันนี้รายการเราจะมีเนื้อหาสาระหรือความบันเทิงอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างรายการกันครับ ตัวลงมาทะลุกระจกหมดเลยเป็นร้อยบาท
ก็คือนี่คือเรานอกจากร้องเพลงเนี่ยมีงานอดิเรกอย่างอื่นไหมคะ
อ๋อพี่ลูกแก้วชอบ
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำเดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สายเพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านฟ้าแล้วจะเข้าใจ
นิตยสารธิดารายงานนิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
แรงอีกระดับด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมมาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
จะไปที่ไหนขสมก.พาไปค่ะ
จะไปที่ไหนก็ส่งได้ถึงพร้อมพาไปสู่จุดหมายที่ต้องการบริการประทับใจ ปลอดภัยตลอดเส้นทาง
ขสมก.มุ่งมั่นพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อบริการประชาชน
ปลอดภัยตลอดเส้นทางขสมก.
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำเดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สายเพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
นิตยสารธิดารายงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
เป็นยังไงล่ะรายการเราน่าสนใจไหมครับ
น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ
เห็นบอกวันนี้มีหนังน่ากลัวมาแนะนำท่านผู้ชมทางบ้าน
ใช่เป็นหนังสยองขวัญอะไรอย่างนี้
สยองขวัญขนลุกอ่ะ
ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ในช่วงหนังดีหนังเด่นค่ะ
โอเค
ช่วงหนังดีหนังเด่นสนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน TGI Think Safety Think TGI นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมทำงาน น้ำเปลือกมังคุด 85% แสนนิว
ในตำนานบอกว่า โบสถ์ดำที่ปิดตายข้างๆโรงเรียนเรา ถ้าใครขอพรจากแม่ชีหัวขาดจะสมหวังทุกราย พอสมหวังแล้ว ต้องกลับไปที่โบสถ์ดำคนเดียว ตอนตี 3และถ้าทำผิดขั้นตอนต่อจากนี้ จะต้องตาย
เขาชื่อพี่หลัง พี่หลังแม่งของจริง
ใจพี่ พี่ก็จะดีกับน้อง เข้าใจ
เห็นจะจูบเมียกูไหม
เอารถไปล้างยังไม่ขาดเลยเฮีย เฮียเฮียเฮีย ไปดูอะไรนี่สิ
ตายไม่ถึง3 วันมึงเอาอีกก้อยเป็นเมียเลยเหรอวะ มึงก็รู้พี่หลังว่าหวงเมียแค่ไหน
ว่าเผ็ดเหรอ
นั่นเมียเฮียเลยนะ
มึงเอาปะล่ะ กูยกให้
เป็นแฟนกับเราไหม ทำไมเธอเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
เย็นเจี๊ยบเลย เฮียเป็นซอมบี้
Teaser น่ากลัวมาก
ตัวผี น่ากลัวมากนะครับ เห็นเขาบอกมีตั้ง3ตอน
ใช่มี3ตอนเลย
มี 3ตอนเอาสัก1ตอนก่อนไหม
โอเคงั้นพี่อาร์ตเล่าสักหนึ่งตอนให้ท่านผู้ชมฟังก่อนละกัน
ชื่อตอนว่าคืน3นะครับ
ค่ะเป็นยังไงคะ
กำกับโดยคุณพุทธิพงษ์สายสีแก้ว คุณเลแมคโดนัลล์เล่นเป็นสิงห์มอเตอร์ไซค์ชื่อหลัง
อ๋อชื่อหลังคือคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่ชื่อหลังใช่ไหม
ใช่แต่วันหนึ่งเนี่ยคุณหลังของเราเนี่ยประสบอุบัติเหตุรถคว่ำจากการขับมอเตอร์ไซค์ซึ่งไม่น่าเป็นไปได้นะสิงห์มอเตอร์ไซค์อย่างคุณหลัง
อ๋อเออเพราะเขาแบบต้องแบบเป็นเซียน professional แล้วอะไรอย่างนี้
เป็นเซียนใช่แบบจะทิ้งโค้งจะทิ้งอะไรก็ไม่น่าเป็นไปได้
อ่าฮะ
ตายซะอย่างนั้นน่ะรถคว่ำ หลังจากตายไปได้สามวันเนี่ยลูกน้องที่แบบว่า
ค่ะ
ในฝ่ายพวกที่คิดไม่ดีเนี่ย
ในแก๊งปะ
ในแก๊งพวกที่คิดไม่ดีเนี่ยก็
ว่าอืม
เหมือนกับแบบว่า เขาเรียกว่าตีท้ายครัว เอาแฟนของคุณหลังเนี่ยมาควงอย่างออกหน้าออกตาเปิดเผย
อ่าฮะ คือหลังจากแค่3 วัน
3 วันเท่านั้นแหละแล้วถ้าวิญญาณกลับมาเนี่ยวิญญาณเขากลับมาเนี่ย มันจะน่ากลัวขนาดไหนตอนที่2 ชื่อ
งั้นเดี๋ยว ชื่อตอนคอนแวนต์ค่ะ
คอนแวนครับ
แหมเรื่องนี้ก็แบบน่ากลัวไม่แพ้กันเลย
น่ากลัวไม่แพ้กัน
ผู้กำกับนะคะคุณกิตตินาคอินทนนท์ค่ะนำแสดงโดยคุณตินาสุพนาจิตตลีลาค่ะคือเรื่องเป็นอยู่ว่าโรงเรียนคอนแวนต์แห่งเนี้ย
อืม
คือบางคืนน่ะจะมีแบบเสียงเปียโนเสียงคนเล่นเปียโน
อืม ครับ
ค่ะแล้วเขาลือกันว่าถ้าคืนไหนได้ยินเสียงเปียโนเนี่ยมันคือเสียงของซิสเตอร์หัวขาดที่เสียชีวิตไปแล้วมานั่งเล่นเปียโนอยู่
เป็นผีว่างั้นเถอะ
ก็ใช่ละสิ
โอ้ยขนลุกเลยแล้วยังไงต่อ
ก็หัวขาดอะแบบ
อืม
คือโอเคแค่ฟังมันก็น่ากลัวมากแล้วแต่
แต่
มีเด็กกลุ่มหนึ่งนะท้าทาย
เด็ก เด็กในโรงเรียนเนี่ย
ใช่ในโรงเรียนนี่แหละคือ
ครับผม
ไม่คือเหมือนแบบสงสัยไงแบบเอ๊ะข่าวลือมันจริงหรือเปล่านะตื่นมามีคืนนึงค่ะตื่นมาตอนดึก
อืม ครับผม
เพื่อที่จะไปสืบดูเหมือนแบบเล่นของอะเอาแบบ
อยากลองของอยากลองของ
เฮ้ยเออเหมือนแบบเรื่องจริงเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ส่วนเขาจะเจอหรือเขาไม่เจอ
ต้องไปติดตามชมกันค่ะ
ต้องไปติดตามในชื่อตอนว่าคอนแวนต์นะครับ
ค่ะ
ส่วนตอนที่3เนี่ยชื่อตอนแบบจีนมาก
ชื่อตอน
ชื่อ กงเต็กตอนนี้กำกับโดยคุณอิสรานาดีนำแสดงโดยดาราหญิงเจ้าบทบาทคนหนึ่งของวงการเมืองไทยนะครับคุณสินใจหงไทยนะครับ
โอเค อืมค่ะ
เรื่องราวมีอยู่ว่า มีร้านกงเต็กเนี่ยได้รับออเดอร์จากลูกค้ามาเยอะมาก ทั้งคืนเลยเนี่ย
อ่าฮะค่ะ
ก็จะมีลูกจ้างอยู่2คนคือต้ากับมอสเนี่ยได้รับคำสั่งมาว่าวันเนี้ยเดี๋ยวเพิ่งกลับบ้านต้องช่วยกันทำออเดอร์ตามที่ลูกค้าสั่ง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็จะมีต้ากับมอสทำแล้วก็มีเฮียเจ้าของร้านกับเจ๊เจ้าของร้านเจ๊เนี่ยนำแสดงโดยคุณสินใจหงไทย
อือฮึค่ะ ค่ะ
นะครับในระหว่างที่ขมักเขม้นทำกันข้ามวันข้ามคืนเนี่ย รู้สึกต้าหรือมอสเนี่ย ได้รับข่าวมาว่า เจ๊รถคว่ำอยู่ข้างนอก เสียชีวิตอ่ะ
โห
alert ขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ค่ะ
เรามาวิ่งสู้ฟัดกันบ้างวิ่งสู้ฟัดรู้จักวิ่งสู้ฟัดไหมคะ
คืออะไรอะคะ
เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่คุณเฉินหลงรู้จักปะ
รู้จักรู้จักคุณเฉินหลง
วิ่งสู้ฟัดกับเฉินหลงเนี่ยเฉินหลงจริงๆแล้วเล่นหนังมาหลายเรื่องมาก
อืมใช
นะครับผมแต่มาพีคจริงๆก็คือวิ่งสู้ฟัดหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า
่
Police Story วิ่งสู้ฟัดภาคแรกนะครับสร้างขึ้นในปี 1985 นะครับเฉินหลงนำแสดง
ค่ะ
เล่าเรื่องเกี่ยวกับตำรวจท่านหนึ่งที่แบบว่า
อ่าฮะ ค่ะ
ตรงศีลมากตรงศีลนี่แบบว่า
ค่ะ
ไม่คดไม่โกงแล้วมีไฟแรงในการจับผู้ร้ายมากนะครับหนังเล่าเรื่องของตำรวจท่านเนี้ยที่คือคุณเฉินหลงเนี่ย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ตามล่าแก๊งผู้ร้ายที่ขายยาเสพติด นะครับผม
อืม
จุดเด่นของวิ่งสู้ฟัดตอนแรกคือ ความสดของเฉินหลงตอนนั้นเขาหนุ่มมาก
อ๋อ fresh
เล่นเองเจ็บเองไม่ใช้สลิงไม่ใช้เอฟเฟกต์ใช่จะเป็นต้นตำรับของโลกคนแรกคือฉากห้อยโหนหรือฉากท้าทายมัจจุราชเนี่ยเขาเล่นเองไม่ใช้
จริงดิ
stunt
โอ้โห
เป็นต้นแบบของคุณจาพนม คุณจาพนมเนี่ยชอบเฉินหลงมาก
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
นะครับผมจุดเด่นของภาคแรกของวิ่งสู้ฟัดคือตอนสุดท้ายก็คือเขาอยู่ตามล่าผู้ร้ายอยู่ในห้างสรรพสินค้าแล้วลูดตัวลงมากับกระจกเขาบอกกระจกเนี่ยมีเป็นร้อยบานเลยลูดตัวลงมาทะลุกระจกหมดเลยเป็นร้อยบาน
ค่ะ นะฮะ นี่คือรูดจริงรูดตัวจริงเลย
ลูดจริงลูดจริงแล้วกระจกเนี่ยคุณเฉินหลงบอกว่าถ้าใช้กระจกปลอมที่ฉาบด้วยน้ำตาลเนี่ยถ้าลูดลงมามันจะไม่เหมือน
ค่ะ อือหือกระจกจริง
สั่ง กระจกจริงสั่งทีมงานบอกเอากระจกจริงมาผสมกับน้ำตาลให้
โอ้โห อืม
ลูดมาให้มันเหมือนกระจกแตกจริงๆผลปรากฏว่าลูดลงมาปุ๊บคุณเฉินหลงเจ็บหนักครับ
เอาละ
นั่นก็
โห
เลยกลายเป็นจุดเด่นของเฉินหลง
อืม
แล้วหนังของเฉินหลงทุกเรื่องเนี่ยตอนจบเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ
behind the scene
อ่าฮะ
เบื้องหลังการถ่ายทำก็จะมีฉากที่เฉินหลงเนี่ยลูดลงมาแล้วเจ็บให้ทีมงานกับผู้ชมเห็น
อืม
ก็จะมีภาค2ต่อมาในปี 1988 ภาค2เนี่ยก็เอาดาราผู้หญิงชื่อคุณจางม่านอี้มาเล่นด้วย
ค่ะ อือหือ
คุณจางม่านอี้ก็เจ็บในเรื่องนี้เหมือนกัน มาภาค3ในปี 1992 อันนี้มีดาราผู้หญิงเปลี่ยนนางเอกมาเป็นคุณ มิเชลโยมิเชลโยนี่ ผู้ชมน่าจะรู้จักกันดี
ค่ะ
นะครับผมมิเชลโยก็ทำให้คุณเฉินหลงเนี่ยเซอร์ไพรส์มากเพราะว่ามิเชลโยเนี่ยแกเป็นคิวบูด้วย
อืม
เป็นคิวบูผู้หญิงเอเชียคนแรกๆที่เล่นเองโดยไม่ใช้ stunt มาถึงภาค 4ภาค
ค่ะ
4 ในปี 1996
อ่าฮะ
1996 เนื้อเรื่องของเฉินหลงเนื้อเรื่องของวิ่งสู้ฟัดตอนเนี้ยในภาค 4 เนี่ยไม่เกี่ยวกับ3ภาคเลย
อืมคือมันไม่ต่อกันใช่ปะ
ไม่ต่อกันในเฉพาะภาค4เนี่ยก็คือตัวพระเอกเนี่ยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรหมดเลยแล้วการดำเนินเรื่องเนี่ยจะไฮเทคขึ้นจะคล้ายๆกับหนังเจมส์บอนด์ของฝรั่ง
อืม
มีฉากกระโดดจากภูเขามาจับเฮลิคอปเตอร์กลางอากาศ ซึ่งคุณเฉินหลงเล่นเองเห็นบอกว่าพลาดด้วย
อ๋อค่ะ
มาถึงตอนที่
อืม
5 ตอนที่
ค่ะ
5 ก็พลิกอีกตอนที่ 5 ในปี 2004 ชื่อ New Police Story
อือหือ
เปลี่ยน character ของพระเอกหมดเลย คือจาก แอคชั่นแบบท้ามฤตยู
อ่าฮะ
บ้าระห่ำเนี่ย ไปเน้นที่งานดราม่า
อืม
มาถึงภาคสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
Police Story 2013 ที่เพิ่งฉายไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับเฉินหลงก็เกิดอาการแบบว่า
อ๋อค่ะอืม
มีอายุขึ้น
อืม
ไม่สามารถที่จะเล่นบทเสี่ยงตายอะไรได้อีกแล้ว เพื่อเป็นการ safe
safety เนาะ
ใช่เพื่อเป็นการ safe นะครับ ก็เลยหนังเนี่ยเน้นไปที่บทดราม่าหนักกว่าภาคที่แล้วอีกก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อเนี่ยไปช่วยลูกในสถานที่บันเทิงที่หนึ่งให้ออกมาจาก
อืม อ๋อค่ะ
แก๊งมาเฟีย
อ่าฮะ
วิธีการคือเน้นการถ่ายเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไร ช็อตใกล้ตัวจะไม่ให้เห็นไกลไกลตัวแบบเฉินหลง มาผาดโผนอะไรอีกแล้ว แต่จะเน้นไปที่อารมณ์ ไปที่อารมณ์ของเฉินหลง
อ๋อ
ซึ่งเขาบอกว่าน่าจะได้รับการเข้าชิงรางวัล มาถึง วันนี้ก็คือเป็นดาราอินเตอร์ไปแล้วนะครับเฉินหลงหรือ
อืมค่ะ
แจ็คกี้ชานนะครับผม ตำนานวิ่งสู้ฟัดก็มีอยู่ประมาณเท่านี้แหละ
โหพี่อาร์ทำไมวันนี้เจอแต่เรื่องตื่นเต้นตื่นเต้นนะทั้งแบบสยองขวัญหนังผีหนังบู๊ พักกันกันดีกว่าค่ะมาพบกันช่วงหน้ากับช่วงเพลงดีหน้าดังค่ะ
โอเคครับ
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหยิ่งเหรอไหม
ใช่สาย เพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านยังไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
นิตยสารธิดารายงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
แรงอีกระดับ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท
จะไปที่ไหน ขสมก.พาไปค่ะ
จะไปที่ไหนก็ส่งได้ถึงพร้อมพาไปสู่จุดหมายที่ต้องการบริการประทับใจ ปลอดภัยตลอดเส้นทาง
ขสมก มุ่งมั่นพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อบริการประชาชน
ปลอดภัยตลอดเส้นทางขสมก.
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สาย เพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ๊ะสาวๆ
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
กลับเข้าสู่ช่วงเพลงดีหน้าดังค่ะ
เพลงดีหน้าดังของเรานะครับ เป็นช่วงที่เราจะแนะนำศิลปินใหม่
เพลงใหม่
MV ใหม่
สวย
MV สวยๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอแนะนำคุณแต๊กวิชยะนะครับซึ่งผ่านการประกวดมาจากเวทีตัวจริงเสียงจริง
อ๋อเวที The Voice
เคยดู The Voice ไหม
เคยค่ะ
โอเคนะครับวันนี้เขามีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองนะครับชื่อเพลงว่าพอไม่พอนะครับเดี๋ยวเราจะไปชม MV เขากัน
ค่ะแล้วหลังจากชม MV นะช่วงหน้า
ครับ
เป็นช่วงสาวตะลุยค่ะ
สาวตะลุยที่น้องพิมจะออกไปตะลุย ไม่มีพี่
ถูกต้อง
โอเค
แต่ว่าสาวตะลุยเทปนี้นะ
ครับ
จะมีบุคคลพิเศษมาเซอร์ไพรส์
วันนี้เห็นบอกว่าไม่ต้องไปตะลุยที่ไหน
ใช่ไม่ต้องไปดูที่ไหนอยู่ที่แหละเขาจะมาหาเรา
เขาจะมาหาเรานะครับชื่อ
ค่ะชื่อคุณลูกแก้วสมบัติเจริญ
เป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงคนใหม่เลยนะครับ
ถูกต้อง
ส่วนเขาที่มาของเขาจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปพบกันหลังจากดู MV ดีกว่า
ไปชม MV กันเลยครับ
ช่วงเพลงดีหน้าดังสนับสนุนโดย Hallelujah Record บริษัทปตท.จำกัดมหาชน TGI Think Safety Think TGI นิตยสารธิดาแรงงานนิตยสารเพื่อสังคมทำงาน
บอกมาดีๆว่าเธอไม่รัก ไม่จำเป็นต้องทำแกล้งฝืนว่าเธอมีใจอยู่ ฉันจะทำอะไรก็ดูเหมือนไม่ถูกใจเธอสักอย่าง มันเป็นเพราะอะไร หรือเพราะเธอไม่เคยพอ หนึ่งใจให้ไปไม่เคยพอ จะเอาอะไรจากฉัน อีก ไม่รักก็เลิกกันไป ไม่อยากจะต้องเสียใจ ต้องการอะไรอีกไหมเธอจากคนนี้ เมื่อใจของเธอไม่เคยพอ พอสักที ฉันมีให้เธอแค่นี้ละให้ไปหมดแล้วเรื่องราวของเรามันสมควรหยุด ฉันว่าควรจะ จบที่คำว่าพอกันที บอกกันตรงๆฉันเองรับไว้ ที่หนักกว่านี้ยังเจอมาแล้วแค่นี้ง่ายๆธรรมดา ไม่อยากจะทนรอดูความรักของเราตายไปกับเวลา ถ้ามันไม่ดีขึ้นมาถ้าเธอไม่ไปฉันจะไป หนึ่งใจให้ไปไม่เคยพอ จะเอาอะไรจากฉันอีก ไม่รักก็เลิกกันไป ไม่อยากจะต้องเสียใจ ต้องการอะไรอีกไหมเธอ จากคนนี้ เมื่อใจของเธอไม่เคยพอ พอสักทีฉันมีให้เธอแค่นี้ละให้ไปหมดแล้ว เรื่องราวของเรามันสมควรหยุด ฉันว่าควรจะ จบที่คำว่าพอกันที ใจที่มีให้เธอไม่พอ เธอจะพอหรือเธอไม่พอ แต่ฉันจะพอแล้ว จะพอแล้ว เมื่อใจของเธอไม่เคยพอ พอสักที ฉันมีให้เธอแค่นี้ละให้ไปหมดแล้วเรื่องราวของเราสมควรหยุด ฉันว่าควรจะ จบที่คำว่าพอกันที
ช่วงเสาตะลุยสนับสนุนโดย น้ำเปลือกมังคุด 85% แสนนิว บริษัทปตทจำกัดมหาชน นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงานฮาเลลูยาเรคคอร์ด
ท่านผู้ชมคะในช่วงเสาร์ตะลุยของอาทิตย์นี้นะคะ น้องพิมไม่ต้องตะลุยออกไปที่ไหนเลยค่ะ เพราะวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญมาหาเราถึงที่เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ลูกแก้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากให้พี่ลูกแก้วแนะนำตัวเป็นทางการกับท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกแก้วสมบัติเจริญนะคะ เจ้าของเพลงสาธุจากค่ายสยามเทมโปค่ะ แล้วก็พี่ลูกแก้วเนี่ยมีลุงที่อยู่ในวงการนี้ก็คือมีคุณลุงสุรชาติ
อ๋อ
คุณลุงสุรชัยนะคะ ส่วนคุณพ่อพี่ลูกแก้วก็คือคุณพ่อสุรเดชสมบัติเจริญ ซึ่งเป็นลูกคนสุดท้องของคุณพ่อคุณปู่สุรพล
ได้ยินมาว่าพี่ลูกแก้วนี่เป็นคนชอบร้องเพลงมากเลยใช่ไหมคะ
ชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่จำความได้เนี่ยพี่ลูกแก้วก็ร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็จะรู้สึกซึมซับไงมันเป็นเหมือนสายเลือดของนักร้องจริงๆ
อืม <laughs> ค่ะแล้วนอกจากร้องเพลงเนี่ยมีงานอดิเรกอย่างอื่นไหมคะ
อ๋อพี่ลูกแก้วชอบขี่รถมอเตอร์ไซค์ชอบความเร็วชอบ
มอไซค์แบบไหนคะ
เป็นฮาร์เลย์เดวิสันค่ะ
คือตอนเนี้ยพี่ลูกแก้วก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วด้วย
ใช่ค่ะซิงเกิลแรกของพี่ลูกแก้วเลยก็คือเพลงสาธุ
แล้วเนื้อหาของเพลงอะคะมันเป็นยังไงทำไมต้องสาธุสาธุด้วยอะคะ
ก็เนื้อหาของเพลงเป็นอย่างนี้มันคือผู้ชายที่เจ้าชู้เนี่ยเขาก็จะมาจีบเราเจ้าชายที่มีเจ้าของอยู่แล้วซื้อของซื้อนู่นนี่นั่นมาให้เราใช่ไหมเราก็จะแบบสาธุสาธุแบบไปไกลๆเถอะ
อืม ค่ะพี่ลูกแก้วคะแล้วหากท่านผู้ชมทางบ้านกับแฟนเพลงทางบ้านเนี่ยอยากจะติดต่อพี่ลูกแก้วอยากจะแบบรู้แต่ละวันพี่ลูกแก้วไปไหนบ้างไปร้องเพลงที่ไหนบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยต้องติดต่อที่ไหนอะคะ
อ๋อ ก็ติดต่อได้ที่เพจ Facebook เลยนะคะแล้วก็MV เต็มเนี่ยออกมาแล้วนะคะเพลงสาธุเข้าไปใน YouTube เลยนะคะ search เพลงสาธุก็จะเจอของพี่ลูกแก้วเลยค่ะ
แล้วช่องทางดาวน์โหลดเพลงอะคะ
อ๋อมีแล้วนะคะตอนนี้ก็ดาวน์โหลดกันมาเยอะๆนะคะที่ดอกจัน1238278ค่ะย้ำดอกจัน1238278นะคะ
งั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ลูกแก้วมากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการของเราขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะกลับมาพบกันช่วงหน้านะคะ
วันนี้สนุกสนานมากเลย
อืมใช่สนุกมากเลย
รายการอัดแน่นไปด้วยความบันเทิงแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับผมเห็นบอกวันนี้มีของมาแจกด้วยน้องพิมพ์
ค่ะ ใช่ใช่เป็นเสื้อห้าตัวจากไหนนะ
จากภาพยนตร์เรื่องฟัดจังโตะนะครับ5ท่านโทรมา5ท่านแรก
อะ ทำไมให้ง่ายจังเลยเนาะรายการเนี้ยเนาะ
ครับผมที่เบอร์นี้นะครับ 081นะครับ 9914736นะครับ 5ท่านแรกนะครับเอาไปเลยนะครับเสื้อฟัดจังโตะนะครับ1ท่านได้ 2ตัวนะครับผม
ค่ะ โทรเลย โอเค ค่ะ โทรตอนนี้เลยปะคะ
โทรหลังรายการดีกว่าครับผม
อืมโอเคค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับรายการคืนวันเสาร์หรือ
Set night
Z Night นะครับ 01:10 น.ถึง 01:35 น.นะครับทุกวันเสาร์นะครับพบกับเราทางททบ 5 แห่งนี้นะครับน้องพิมพ์นะครับ
ค่ะ พี่ออสสุดหล่อค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ